นี่นะคะ จะมาสาธิตครีมของเราใช้ดีจริงๆ เดี๋ยวจะมาคีบไข่ให้ดูนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ครีมเราประโยชน์ของการใช้ครีมของเราก็คือคีบไข่ได้ด้วย เย้เย้เย้เอาไข่ให้สางกินก่อนค่ะบำรุง โอ้ยสางจ๋า เอากินไข่กินไข่ <laughs> นี่ไข่ไข่อยู่นี่ไข่อยู่นี่นี่ค่ะ คีบไข่ได้ด้วยค่ะครีมของเราคีบไข่ได้ด้วย แตกเลยแตก นี่ค่ะไปแล้ว คีบไข่ให้หนูได้ด้วย นี่นี่นี่อ่ะเอา นี่ค่ะเอา ช่วยจะช่วยเหรอจะช่วยเหรอไม่ต้องช่วยเอาสางกินไข่นี่บำรุง ดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะกัดทำไมนี่ค่ะคีบไข่ให้หนูแล้วก็คีบแก้วได้ด้วยนี่ค่ะคีบแก้วได้ด้วยยังไงคะ ครีมของเรา นี่ค่ะคีบไข่ได้แก้วได้ คีบหางหนูก็ได้คีบไข่ก็ได้นี่ค่ะ บำรุงหน่อยเพราะว่าสั่งเขาป่วย เอากิน เอาเดี๋ยวเขาก็กินเองค่ะ ถ้าเกิดไม่เอาขึ้นสงสัยจะได้ทะเลาะกันอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้กินสักที โอเคนะคะครีมของเรา